สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดพระแก้วนะฮะวัดพระแก้วไม่ใช่ที่กรุงเทพนะครับแต่เป็นวัดพระแก้วที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับวัดนี้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงรายวัดหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีพระแก้วฮะพระนอกเหนือจากการที่คุณผู้ชมจะได้มากราบนมัสการวัดพระแก้วนะครับผมตัวพระแก้วเองเลยคุณผู้ชมจะได้พบกับพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเป็นของเก่าโบราณหายากที่ในบริเวณวัดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินเที่ยวรอบวัดครับไปด้วยกันนะครับ
วัดพระแก้วเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญตั้งอยู่ที่ถนนไตรรัตน์ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เดิมเป็นวัดราชต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 มีเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 90 ตารางวา วัดพระแก้วเดิมชื่อว่าวัดป่าเยียะหรือป่ายะ เนื่องจากภายในบริเวณวัดมีไม้เยียะซึ่งเป็นไม้ไผ่พันธุ์พื้นเมืองชนิดหนึ่งคล้ายไม้ไผ่สีสุกไม่มีหนามนิยมนำมาใช้ทำหน้าไม้และคันธนู
บริเวณอาคารที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดีจะเรียกว่าโบสถ์วิหารก็คงไม่ใช่นะครับเรียกว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้วยกัน
และเมื่อปีพุทธศักราช 1977 ได้เกิดฟ้าผ่าองค์พระเจดีย์วัดแปะเยียะ ภายในนั้นได้พบพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองอยู่ จึงได้นำมาประดิษฐานไว้ภายในวิหารในเวลาต่อมาปูนบางแห่งหลุดกระเทาะออกและแลเห็นเนื้อแก้วสีเขียวอยู่ภายในชาวบ้านและพระภิกษุจึงได้ทำการกระเทาะปูนออกทั้งองค์และพบพระพุทธรูปทำด้วยแก้วมรกต มีพุทธลักษณะงดงามมากเป็นที่เลื่องลือโจทย์ขานกันไปทั่ว ความนั้นทราบถึงเจ้าเมืองจึงมีใบบอกไปยังพระเจ้าสามฝั่งแกนผู้ครองอาณาจักรล้านนาซึ่งราชธานีที่เชียงใหม่สั่งให้อัญเชิญไปยังจังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นมาพระแก้วมรกตได้ประดิษฐานยังสถานที่ต่างๆอีกหลายแห่งเช่นลำปาง เชียงใหม่หลวงพระบางเวียงจันทร์ธนบุรี จนในที่สุดก็ประดิษฐานณวัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานคร จนกระทั่งปัจจุบัน
และเสร็จจากการกราบพระแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูพิพิธภัณฑ์ฮะพิพิธภัณฑ์ของเก่าของโบราณของหายากนะครับผมของดีคู่บ้านคู่เมืองไทยของเราฮะอยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆนี้เองครับเราเดินไปดูด้วยกันครับ
ระหว่างที่เดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เราก็ได้พบกับศาลาแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าศาลาปฏิสันถานครับผมจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแปลกแล้วฮะนอกจากตรงนี้นะครับผมได้เจอ ต้นไม้ฮะเรียกว่าจะเป็นต้นไม้ดีไหมเพราะมันไม่เหมือนต้นไม้ละชื่อว่ายมหินนะครับอยู่ตรงนี้ฮะเราไปดูด้วยกันครับ ในระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับผมที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เป็นอาคารสองชั้นที่สร้างด้วยไม้ครับผมในศิลปะแบบล้านนาฮะคุณผู้ชมจะได้พบกับรูปปั้นของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์อยู่ด้านหน้านะครับผมเป็นรูปปั้นสีทองสวยงามมากเลยนะครับผมก่อนที่จะเข้าไป
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past
และในฝั่งตรงข้ามนี้นะครับ เราก็จะได้เจอกับต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรได้มาปลูกไว้นะครับตั้งเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับผมปัจจุบันก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามมากนะครับแข็งแรงอบอุ่นแล้วก็ดูสุขภาพดีมากๆเลยนะครับ
You to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through
เมื่อถึงทางเข้าในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับ คุณผู้ชมก็จำเป็นที่จะต้องอ่านกฎกติกากันนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการถอดรองเท้าก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวพิพิธภัณฑ์
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
เมื่อเข้าสู่ตัวของพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ ในฝั่งด้านขวานะคุณผู้ชมจะเจอพระพุทธรูปขนาดใหญ่ในศิลปะล้านนาที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถเข้าดูได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับยกเว้นคุณผู้ชมมีจิตศรัทธาและต้องการที่จะร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็สามารถที่จะทำการบริจาคได้ตาม ความพอใจเลยนะครับ
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream.
ตัวผมเอง เมื่อได้ก้าวเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ของวัดพระแก้วแห่งนี้ครับ ก็ถึงกับตะลึงกับความงดงามของศิลปะวัตถุโบราณต่างๆ เหล่านี้ รวมทั้งความงดงามของพระพุทธรูปในปางต่างๆ รูปลักษณ์ต่างๆนะครับผมเป็นสิ่งที่มีเงินก็อาจจะไม่สามารถหาซื้อมาไว้ในครอบครองได้ครับ ที่นี่คุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูกันได้ฟรีๆเลยครับ ในส่วนหลังจากนี้นะครับ ขออนุญาตให้ภาพต่างๆเล่าเรื่องไปเลยครับ ผมจะพยายามตัดภาพเหล่านี้ให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ดื่มด่ำและมองเห็นในสิ่งเดียวกับผมครับ
Almost instantaneous.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการ Teddy on Tour วันนี้ครับผมหากคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะครับอย่าลืมสอบถามคนเชียงรายถึงวัดพระแก้วนะครับรับรองว่ารู้จักกันทุกคนอย่างแน่นอนเลยครับผมมากราบคารวะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงรายเพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคดีแก่กับตัวเองครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราแล้วพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ